ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับใน map Brookhaven ก็ได้มีการอัปเดต map ใหม่ มีบ้านหลังใหม่เข้ามานั่นเองครับ นั่นก็คือเป็นบ้านฟาร์มหลังนี้นี่เองครับ ก็คือในวันนี้นะครับเราก็จะมา บอกตู้เซฟของบ้านหลังนี้นะครับ ก่อนอื่นก็เรามารีวิวบ้านเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบ้านฟาร์มนะครับ ก็จะมีฝั่งตรงนี้ก็จะเป็น คอกม้านั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้กองฟางนะครับ ในบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านแบบเล็กๆนะครับ แบบอยู่สบายๆ ก็จะมี นอนได้2คนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องครัวห้องนั่งเล่น แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ1ห้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับ จะให้เป็นแบบฤดูไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะให้เป็น แบบ สปริงก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ว่าเราต้องการปลูกผักอะไรแบบนั้นนะครับ หรือจะปลูกเป็นแบบพวกข้าวโพดก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ ไม่มีเลยก็ได้เหมือนกัน นี่ ก็สำหรับในส่วนของตู้เซฟนะครับ คือแบบว่ามันก็แบบลับพอสมควรเลยนะครับ ตู้เซฟอะครับสวัสดีครับ FC สวัสดีครับผม ก็ในส่วนของตู้เซฟนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้หา อันนี้นะครับ หาอันนี้ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการขุดตรงนี้นะครับ ขุดเลยนะฮะ ขุดเลย ขุด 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 แล้วก็ขุด ขุด ขุด แล้วก็รอก่อนนะครับ พอขุด ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดไปเลย ทำไปเลยครับ จนกว่ามันจะได้ แล้วก็ขุดเรื่อยๆนะครับ ขุดไปเลย ขุดไป นี่ครับ แล้วก็มันก็จะวาร์ปมาด้านในนี้นะครับผม นี่ โอ้โห แบบว่าโคตรลับเลย เมื่อคืนคือหาแล้วรอบนึงหาไม่เจอ เดี๋ยวขออนุญาตแคปรูปแป๊บนึงนะครับ จะไว้ทำเป็นปกคลิป โอเค แล้วก็สำหรับวิธีการออกจากตู้เซฟตรงนี้นะครับ ก็เพียงแค่เราเดินมาด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ ขุดดินเหมือนเดิมเลยนะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะวาร์ปไปด้านบนเองนะ รอฮะ นี่นะครับ มันก็จะว่ามาในแปลงผักตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้แหละครับ ขุดไปเลย ขุดไปเลยฮะทุกคน ขุดไปเรื่อยๆนะ นั่นแหละทุกคน นี่ สุดยอดไปเลย นี่ ก็ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไปสู่ 10,000 Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะ 10,000 Subscribe เราก็จะมีการ แจก Robux ทั้งหมด 15 รางวัลนั่นเอง แล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok เพราะว่าใน TikTok เราจะมีการไลฟ์เล่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปพร้อมกับ FC นะครับ บ๊ายบายครับ